สบายดีทุกคนอันนี้ตินามอลมินาะสุธิดานอธว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับกรณีติดเชื้อโควิดคนที่59จากสบดัดีท่านผู้สมเมื่อนี้มีข่าวด่วนที่ว่าอยากให้ท่านผู้สม้มนะครับผู้ไปพร้อมกันซึ่งว่าเป็นข่าวที่สะเทือนทั่วทั้งประเทศเล่วโดยสเฉพาะเมนเกี่ยวกับพญาธิโควิดอีกแต่เื่อมามีการระบาด นี่หอบนี่ที่ว่าเป็นหอบ,บค่อนข้างแม้ว่ารายพอสมควรอยู่ที่ประเทศลาาเพราะว่าก่อนหน,น้านี้การติดเสือมากกับมีเพียงแต่มรดมาน้อยแล้วก็โดยส่วนใหญ่กับแมน้นักธุรกิจที่มาเดินทางไปต่างประเทศกลับมาแล้วก็เข้ากักตัวกวดพบเห็นเสียโควิดก็มีน้อยแต่ว่าจะเกิดเองอยู่ที่ประเทศเราแท่แม้ว่ามียางฉะนั้นมาในปัจจุบันนี้การแพร่ระบาดของปัญหาโควิดแม้ว่า กวงควงยางไว้ว่าโดยเฉพาะมีมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของศูนย์ปฏิบัติงานคณะสภะคิดควบคุมโควิด19ซึ่ง่าในกรณีทีว่าพิเศษสุดก็คือกรณีที่5 9ซึ่งผู้เกี่ยวเองแมนเ่าได้ไปทับต้อนเอาผู้ที่รักโลบจากคนไทยรักขาม,มาที่ประเทศลาวและก็ไปไลยชุดไลยแห่งสถานที่สำคัญต่างๆบนได้ทีว่ามีผู้คนแออัด บอลได้ที่ว่าเป็นบอลดังๆมีผู้คนไปนิยมชุมสอบในการดื่มกินต่างๆเน่ว่าผู้เกี่ยวอะไรเขาไปใส่บริการโดยเฉพาะมีหลายชุดหลายหม่องเลยกันว่าจะเป็นาอาหารว่าจะเป็นเทคเป็นบาร์ยังก็แล้วแต่เอาละ่วนความคืบหน้าเปที่ไดมือนี้ทางส่วนกินหน่อยเอามานําเสนอเพื่อว่าอยากให้ท่านผู้ส้มนะครับผู้ใดกับปองกันโดยความเป็นความเป็นใหญ่ต่งงางท่านผู้ชมเอาเสื้อติดตามครับข่าวส้ม ตามที่ชุดงานปฏิบัติงาน,นาคณะสภกิจเพื่อนได้ประกาศอย่างเป็นทางการของเราในวันที่20เมษายน2๐๑๘ก็เฮ้าดะเก็บตัวอย่างมากรดวิเคราะห์ทั้งหมดห5 6อยหาคนและผพ้นการตรวจวิเคราะห์ทั้งหมดเป็นพบเสือ่อผูติดสเสื่อใหม่2 8คนอยู่ในนันมีผูติดสเสื่อจากนครหลงวง26คนแล้วก็แวงจับประสัก2คนส่วนรายล,ละเอียดนั้นขอเสื่อนรพตืพระพ้นฐ์สังสัญญาณ ข้หนาซูวิเค์และระบาดวิทยารายงานกรณีติดเสื้อใหม่ทั้งมดเช่บแปดกรณีขอเ,อเื้อเราเนาะสบายดีเนาะก็ดีใจทัองเปิดทีศาดเนะาะนับซื้อนดาพ่มเมพี่นอ,อที่ฮับฟังฮับชมรายการแถลงข่าววันนี้ข้าพเจ้าขออนุญ,ญาตรายงานาความคืบหน้าในการส่อระวังพยาธิอยู่ ในสปอพราเราได้ไายงานไปแล้วว่ามีผู้ติดเชื้อสองกรณีนะั้นกรณีที่หาสิบเกากรณีทีหกสิบพันซึ่งากรณีที่หาหาสิบเก่าแมนมีการเดินทางไปหลายบอลเนานะหลายสถานที่แล้วก็พวกเราก็ได้ติดตามเอาผู้ที่ไป,ปพวกรับสถานทีดัง 9, กล่าวหันมากวดเนาะสองร้อยเก้าสิบสี่ตัวอย่างเนาะซึ่งว่าพบผู้ติดเชื้อแมนซาหกตัวอย่างฮั้นะ เนาะซึ่งว่าข้อมูลที่เาาฮาอะไมาหอดปัจจุบันเนี่ยจเห็นว่าห่านนวดหนึ่งหนึ่งหนึ่งมีผู้ติดเสือสามคนเน,นาะแล้วห่านไดมอนด์คาราโอเกะซึ่งว่า,าน,นี่ยเฮาบ่ได้อ่าหูข้อมูลแต่บามอนี่ก็มีข้อมูลว่ามีผู้ติดเสือสองคนเนาะแล้วก็มารีนาไนท์คลับเนาะมีผู้ติดเสือสามคนซึ่งว่าว่านี่ยเฮากับบได้ข้อมูลแต่่ามอนี้ก็เห็นว่ามีผู้ติดเสือแล้วห่านอาหารฟันนี่อ่าซึ่งว่าผูกเกี่ยวไปทาง ทานเขาเปียกไก่ผู้โอกระมีผู้ติดเสื่อสองกรณีทานคาราโอเกะแปดหนึ่งหนึ่งแปดมีผู้ติดเสื่อหนึ่งกรณีแล,แ,ลแล้วกับผู้เกี่ยวก็ได้เดินทางไปกินเหล่าซุ้มแซวในช่วงปีใหม่แล้วไปหลายหลายบ่อนเนาะเอาเช่นว่ามีอูรดพ่นตองแน่ซุ้มแซวอยู่บ้านพ่นท่านแน่บ้านน้องท่าไต่บ้านชีไข่บ้านน้องพญาแล้วก็บ,บ้านสะพานทองไต่ซึ่งมันมีผู้ติดเสื่อ ในหันซิมหาคนเนาะซึ่งแบบผู้ติดเสือ้อดังกล่าวเนี่ยแมนปัจจุบันเนี่ยแมนพวกเฮาได้ประสานงานน้ำผู้เกี่ยวแล้วเนาะจะเอามาปิดบัวอยู่ของหมอทั้งหมดนอกนั้นเราจะมีกลุ่มสัมผัสของผู้เกี่ยวอีกเนาะว่าผู้ติดติดเตื่อเสือทางเศร้าหกคนเนะี่ยก็จะมีกลุ่มสัมผัสอีก,พกเพื่อใหเอาข้อมูลอยู่เนาะเพราะว่ามันจะสัมผัสต่อกันไปแล้วเนาะนอกจากนั้นมันจะมีกลุ่มที่ย่างโบทันได้กวด เสื่ออยู่ฮัตเนาะคิดว่าเราจะจะได้มีข้อมูลหรือว่าขอสถานที่กวดที่แจ้งต่อไปนี้เนาะซึ่งว่านอกจากนั้นแล้วอยู่แข้งจำปัสสัดก็มีจํานวนสองคนเนาะซึ่งว่าเป็นแรงงานที่กลับจากประเทศไทยฮัตมาตามด่านถือกฎหมายนั่นแหละเนาะมาแล้วทางพวกเขาก็ได้จัดกัดบริเวณอยู่ซุ่นกะกันกำนวนไปฮัตแตะกวดควบเสื่อเนาะปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นปวดอยู่ของหมอแข้งจำปัสสัด มาหอดปัจจุบันนี่มีผู้ติดเชื้อร่วมอ่าเฉพาะอ่าวันที่เศ้าเน,น,นี่ยแมนใดเศร้าแปดคนนี่แมนใดเป็นปัวเนาะติดตามอาการอยู่ของหมอทั้งอ่าอยู่ศูนย์กลางและก็ทั้งอยู่แข่งจมัสักเนาะสำหรับผู้สัมผัสใกล้ชิดเบื้องต้นแมนปองเฮาได้เก็บตัวอย่างมาเพิ่มแล้วเนาะแล้วก็ยังรอคนตรวจอยู่ว่าผู้สัมผัสใกล้ชิดทั้งหมดที่ว่าระยะว่าน,นี่แน่แล้วก็มื้อนีแน่ เนาะจะเก็บตัวอย่างมาเพื่อที่ปวดทับกลุ่มเชียงอ่ะนะกลุ่มที่ไปสถานที่ต่างๆติดกับขจารายงานไปว่าเนาะซึ่งว่ารถขับเนี่ยก็ยังบบเห็นผู้ผู้ติดเสื่อเทือเนาะแล้วก็สถานที่อื่นเนาะแล้วผัดมะมีดสถานที่ที่ฮาร์ปบอกว่านี่ผัดมามีผู้ติดเสื่อเราก็แสดงว่าหลายๆจุดที่เขายังบบเห็นว่าเขาไปใส่เนาะขึ้นขจาราว่าว่านี่แล้วมีคนไทยสามคนคนไทยสองคนแล้วก็คนลาวอีกคนนึงอ่ะอีกสามวันอ่ะเราบอกว่าเราไปใส่เนาะ สันนั้นเราเอาจรงเห็นว่ามีมารีนาเน่ไดมอนด์แน่นี่ก็แสดงว่ายังมีอีกสิ่งอื่นๆที่พวกเฮายังยังบ่ทันได้ข้อมูลละเอียดฉะนั้นแล้วกำลังมีความเสี่ยงว่าอ่าผู้ใดที่มีอาการหรือว่าผู้ใดคิดว่าตัวมีความเสี่ยงแล้วก็ให้ไปกวดเนาะปัจจุบันนม่แม่นไปกวดอยู่โรงหมอมิตรภาพของหมอสายท่านเนี่ยก็มีความแออัดฉะนั้นแล้วเพื่อยกระดับการเฝ้าระวังและค้นหาผู้ติดเชื้อให้ได้ไปพวกเฮาได้ขยายจุดกวดเพิ่มอีก4แห่งเนาะอยู่นครหลวงเมืองจันนี่ ซึ่งว่าแห่งที่หนึ่งเนี่ยผมเขาได้กำหนดเอาออเดินกีฬาในคมของมึงขยองนี้อยู่เมืองศรีสะตนายนี้เนาะผู้ใดใกล้สถานที่ดังกล่าวก็สาม,มารถไปกวาดได้บอลที่สองเนี่ยแมนสนามกีฬาเดินจองอนุวงศ์นี้เป็นสถานที่ที่สองอเนาะสถานที่ที่สามเนี่ยมสอสซซีโคดหรือว่ามสอสโกลจิมินฮันก็บแมนสถานที่ที่สามเนาะและสถานทีที่ส,สี่เนี่ยแมนมอสโซลาวเบียดเนาะอยู่พุทธพนาหัน ซึ่ง่าเขาแต่จัดทิมเก็บตัวอย่างเพือเร,เรียนเรียงการในอัสและการเฮนไฮ์ทบรรดาธานเขาเชิงการกวดร้ายขึ้นแลวเนะาะเพื่อเชนแนลได้จ่าตผู้ส้มเป็นเป็นการได้งานของศูนย์ปฏิบัติงานคณะสภกิจควบคุมโควิด -19 ซึ่งเพื่อนก็ได้ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการสนันข้อมูลเขา,ข,าข้าวตัวนี้ที่เป็นความจริงนะการจ่าตผู้ส้มมีการมีความสติระว,วัางตัวตืวต่นโดยเฉพาะในการเดินทางไปที่จุดเสียงไห้รรมตะวัง ถือว่าเป็นการระบาดอีกรอบใหม่ค่อนขังว่าห้งสมควรสําหรับถับยียบเทียบใส่ประเทศไลาๆประเทศในโลกประเทศเ่เฮื่องคงน้อยแต่ว่ามาเจอในสภาแบบนี้ก็ต้องนำพัฒนวัฒกันเติมแล้วก,กับผู้ที่ว่ามีกลุมเสียงกับหาคข่วงห่วงใหม่่วงม,มือพันเดอ,อยัชชิลักขามมาเผื่อว่าหยังเพื่อว่าป้องกันนอกจากคนที่ทานหากเองแล้วนะ่ะก็ยังมีผู้คนนยุออมขงังประเทศาศาสตร์บ้านเมือ,องห้องหฮอก็ต้องแห็นประเสริฐจากคณะหูว่าเ้าเป็นเท่าก็ต้องกักตัวเองหรือว่าเขาไปต้องไปกวด วกวดควบตรงในปีนปั่วยังหีบด้วนแะไรเพื่อตัวเจ้าเองนะกระเพื่อให้เพื่อระดับข้นฝากๆเด้อเขาอาใจช่วยสําหรับคลิปนี้กับสีบพี่เพลทอนี้แหละโดยควบเป็นห่วงเป็นใหญ่ก็ได้เอาว่าฝามาตอนบอกก็คือกักะหยาดวัชรซาธมุสุมเป็นห่วงแงต,ต่ก็จะสิทธิเตื่นถอดมิแต่พยายามป้องกันฝาขอบใจให,หลายสำหรับพลิปีสบายดี